กำลังมองหาเกมพาสกันอยู่หรือเปล่า แนะนำ Starbucks Stone Gift Game Pass ราคาถูก ส่งไว Robux กลุ่ม เข้ากลุ่ม สิบห้า วันสั่งซื้อได้ทันที ไก่เทพหลากหลายใน Roblox มีให้เลือกมากมาย เข้าไปดูในเว็บได้เลย และมีบริการฟาร์มเกมต่างๆ มากมาย เกมดังหลากหลายเกม ลิงก์อยู่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับเกม Anime Paradox นะครับ เกมกำลังจะเปิดใหม่นะครับ วันที่น่าจะ สามสิบ ต้นเดือนนี้นะครับ ไม่รู้ไม่แน่นอนนะครับ ว่าจะเปิดวันที่เท่าไหร่นะครับ ตอนแรกมันจะเปิดแล้วก็เลื่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเลื่อนอีกหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ ก็มันมานะครับ เข้าเกมมา มันมันให้เพชรมานะครับ เพราะว่าผมเป็น Early Access มันให้เพชรมา อ่า แล้วก็ อ่าผม on เวลาไว้ก็เลยมีเพชรมาหมื่นหนึ่งนะครับ ก็มาลองสุ่มเลย ดีเปล่าวะ สุ่มไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าดีเปล่า เอาสุ่มสักสองครั้งแล้วกัน เอาตัวขอ legend หน่อยนะครับเขาบอกว่าต้องหาบูมานะครับ หาบูมาตัวนี้ เพราะบูมามันใช้ฟาร์มตังต้องมีบูมาจะได้เล่นง่าย เกมอะไรวะ Anime Vanguard โหเสียงโคตรดังเลย Anime Vanguard ชัดๆ Anime Vanguard ดู เอ๊ะไม่ใช่ ยังไม่ยังไม่ได้ ต้องการอ่าบูมาอุ้ยผมสุ่มได้ตั้งสิบครั้ง บูมา mythic และอ๋อ ดูตรงนี้ไงตรงนี้เขียนว่า rare legendary epic บูมายังไม่มาเลยอ่ะ epic โอ้ เกมแนวนี้ทำไมผมมันเกลือจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ mythic mythic มาตัว ตัวอะไรไม่รู้ เก่งเปล่าก็ไม่รู้ เกมมันเพิ่งเปิด อยากได้บูมาได้ไหมมิดไอ้ mythic มาตัวเนื้อบูมาบูมาบูมาไอ้เหี้ย legendary อีกทีนึงอะโอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ legendary ตัวอื่น เฮ้ย ถ้าเอาตัวละครเยอะๆนี่ทำอะไรได้ไหมนะ เฮ้ย ผมได้ตัวนี้กับตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ Exclusive อันนี้เขาบอกว่าเขาให้ โอ้นี่ไอ้นี่สายโจมตีใช่ไหม เนี่ยพลังโจมตีเยอะมาก งั้นเอาไอ้โตออก เอาตัวนี้ใส่หนึ่ง ตัวนี้ใส่สอง แต่ไม่มีบูม่า ไอ้นี่ฟาร์มตังปะเนี่ย ไม่มี damage ระยะ ความสามารถคืออะไรบอกไหม ฟาร์มตังปะเนี่ย cooldown สองร้อยที่ทำความสามารถอะไรอ่ะ ฟาร์มตังปะวะ แทนบูม่าป่ะ ไม่รู้นะ ลองเอาไปดู ก็จะประมาณนี้แล้วกัน อ๋อ จะเช็คดูว่าตัวละครมันทำอะไรได้บ้าง ใส่ feed feed ได้ feed อ้าว ไม่เห็นมีอะไรให้ feed เลย อ๋อ food ต้องใช้ food แปลว่าตัวละครซ้ำนี่คือทำอะไรได้อะ ลบเหรอ อ๋อ ลบได้ตังค์ งั้นแลน่าจะครบนะ แลก็น่าจะครบก็ โอเค เดี๋ยวหมดไป ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอสุ่มอีกสักสักทีสองทีแล้วกัน อยากได้บูม่า ผมไม่รู้ว่ามาบูม่า มันต้องมันต้องมีเขาบอกว่าต้องมีอ่ะ โอเค ขออนุญาต auto sell มาอีกทีอีกทีหนึ่ง auto sell auto auto delete แล้วกัน auto delete rare ต่อไปก็สุ่มไหมต่อต่อต่อ ตั้งเป็น rare ไปแล้ว epic ไว้ก่อนแล้วกัน โอเคสิบโอ้โห ไม่มี regen เลยโอ้ยพอแล้วพอแล้วเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้อะไรเหลืองๆ มาดูอีกทีหนึ่งเราได้เป็นตัว โอ้ อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่าใช่ตัวฟาร์มตังหรือเปล่าตัวนี้ก็เอาไปก่อนแล้วกัน sell มา โอเค ไม่รู้ว่าใช่เปล่าก็ไป confirm ได้มาพันหนึ่งป้าลองเล่นไอ้แวนการ์ดชัดๆเลยอะแต่รูปแบบเกมเขาบอกว่า เฮ้ยเนี่ยใช่เลยเนี่ย แล้วเกมจะเล่นยังไงวะ อืม อุ้ยเกมใช้เวลาโหลดระดับหนึ่งเลยเนี่ย อืมค่อนข้างนานเลยระดับหนึ่งไม่รู้ว่าเปิดจริงมันจะนานขนาดนี้ป่ะนะถ้าเปิดจริงลงด่านรอบนึงนานขนาดนี้ผมว่า มันนานไปอ่ะผมว่าช้าไป นะในในความรู้สึกผมนะมันช้าจริงๆมันไม่ควรจะแบบแค่โหลดด่านหนึ่งด่านอ่ะและเกมนี้มันไม่มีด่านเดียวมันไปเรื่อยๆอ่ะ มันเน็กได้หรือเปล่าเนี่ยถ้าเน็กได้ก็โอเคโหลดครั้งเดียวเน็กเรื่อยๆ นี่ผมไม่ตัดนะเพราะอยากให้เห็นนะครับว่า อ่าผมเจออะไรอยู่นะครับจะได้น้องจะได้เห็นนะครับว่าพี่พูดหมายถึงอะไรเกมโหลดช้าคือยังไงอะไรเงี้ยพี่ตัดออกอะไรเงี้ยผมไม่ตัดเลยนะครับ อ่าเล่นยังไงอ่ะ อ่ามีตังค์อยู่สองพัน นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยวางตัววางตัว ตังค์ไม่มี พันเจ็ดไม่มีตังค์ไอ้นี่คือทำอะไรได้อ่ะ อ๋อให้ตังค์ให้ตังค์เฮียเขาให้ตังค์ วางได้กี่ตัว อ๋อเราต้องอ๋อ อ๋อมันมีอ๋อมี portal อย่างนี้มันออกมาจากทางนี้ เราก็วางเดี๋ยววางไป แล้วก็วางไปเออ ไปวิ่งไปตีโจะโจะโจะ โจะโจะเอ้ย เก่งไหมอ่ะ ความสามารถอ่ะ ทุกๆแปดการโจมตีจะได้ damage แล้วก็ได้ อ่า cooldown น่าจะ cooldown นะ ในเวลาหกวิอืมถ้าตีบ่อยๆก็ได้เยอะๆใช่ไหม อัปเกรดสามได้เพิ่ม อ๋ออัปเกรดอ่ะอัปเกรดหนึ่งสองสาม เนี่ยเพิ่ม อ้าวมันคืออะไรอ่ะไม่ไม่เขียนบอก หรือเป็น skill กด ไม่รู้เหมือนกันนะ มันไม่มีบอกอ่ะ เนี่ย หรือเปลี่ยนรูปแบบการโจมตี อ๋อน่าเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีครับน่าจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตี ครับ เออ เฮ้ยฟาร์มตังก่อนดิ เกมนึงมีกี่ wave อ่ะ อ๋อสิบไม่ใช่สิบ wave อ๋อสิบ wave นี่นี่สิบ wave เกมนึงมีสิบ wave อ้าวโอ้ประตูมีหลายทาง เอาลงได้สองตัว อ่า งั้นงั้นงั้นขายตัวนี้ออก วางฝั่งนี้ ตัวละครตัวนี้ดีไหมอะทำไมมันดู ง่อยๆอย่างคิรัวเนี่ย เก่งป่ะ เกมมันเพิ่งเปิดนะครับ ผมก็ไม่มีข้อมูลนะครับว่าตัวไหนดีไม่ดีนะ สองพัน max แล้ว ได้อะไรเพิ่มอ่ะ Underdog ไหนดูดิ เฮ้ย มันดีไหมอ่ะ มันเหมือน มัน มันดู อ่า เมคุ ตัวนี้เขา เขา ดูนะกระโดด อ๋อ กระโดดตกใส่หัวหน่อย ตัวนี้ ตัวนี้ มีท่า drop ต้องกดเหรอถึงจะใช้ได้ อ๋อมีกดให้อัปเกรดตรงนี้ด้วย อ้าว จบแล้ว ยังงงอยู่เลย ผมเล่นอะไรเนี่ย กด next ได้ป่ะ next stage อ๋อ ดีไปโหลด โหลดครั้งเดียว next stage ดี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  ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่นี่ วางหนึ่ง วางสอง วางสาม สี่ ได้สามตัว เอ้า ที่วิ่งไปตีใครอ่ะ มีมอนมาเหรอ มึงมองจะมองไม่เห็น โอเค แล้วก็เมกุ เมงุ เมงุ วางหลัง โอเค แล้วก็อัพ ประตูยังไม่มา โอเค ประตูมาแล้ว เจ็ดเคไม่มีตังค์ ช่วยหน่อยเมงุ อ๋อ ไอตัวนี้มันยืนให้เขาตีได้นี่ว่า ไอ้นี่ยืนฝั่งนี้ เมงุ เมงุยืนนี่ เมงุยืนนี่ โอเค แล้วก็คิรัว แล้วก็อัพ มันน่าจะ มันน่า story สิบ wave ก็โอเคนะ แต่ถ้า ถ้า wave เยอะกว่านี้น่าจะสนุกนะ แบบปั้นแล้วดูให้มันกันอ่ะ แต่โห ถ้า ถ้าอย่างนี้ ถ้าตัวละครเราวางได้แค่หนึ่งตัว มันไม่ตายเลยเหรอ แบบถ้าได้ buff ดีๆ แบบเกม มันจะมี buff ดีไหมเกมเนี้ย buff แบบที่วางได้ตัวเดียวแต่เก่งมากอย่างเงี้ย เต็มแล้ว max แล้ว อันนี้ไม่ต้องอัพต่อแล้ว wave เจ็ดแล้ว น่า น่าจะไม่คุ้ม ขายได้ปะ ขายได้ โอเค อ่า ตัน อิลเมจอยู่ตัวเดียว มันยืนนิ่งอ่ะ เห็นปะ มันยืนนิ่ง แล้วตัวนี้ไม่ดีใช่ไหมเนี่ย รูปแบบการโจมตีมันเหมือนมันวาร์ปตีอ่ะ เมงุ ขาย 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 เมงุ โอเคขอดูเมงุดิ พลังโจมตีสองร้อย ดี พี เอส สี่ร้อยต่อวิ อ้าว กำลังจะดูเลยว่า ดี พี เอส เราเท่าไหร่ อ่า ประตูอยู่นี่ stage เท่าไหร่แล้วตอนนี้ โอเค อัพไม่ได้ อ๋อ ตอนนี้ story สาม อืม เกมก็โอเคนะ คือ เขาบอกว่าคล้ายๆ Line Ranger เอ้ย แนว Anime Ranger ก็ ก็คล้ายๆนะ วางตัวแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไป ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมาวางแบบ อ่า Tower Defense น่ะ <coughs> แต่บางทีผมก็เห็นจังหวะที่มอนมันเดินก็หงุดหงิดนะ ตัวละครของเราอะ บางทีมันวาร์ปไปตีอะ แต่มันวาร์ปไปแบบ วาร์ปไปได้กระหลงโป้งมากเลยอะ อืม เฮ้ย คิรัว อ๋อ ยังไม่ได้อัพ เดี๋ยวรอคิรัวอัพตันนะ ดี พี เอส เท่าไหร่ ตันแล้ว ยังไม่ตัน เว็บเจ็ดแล้วไม่ควรอัพต่อแล้ว โอ้ ดี พี เอส หกร้อย อืม เดี๋ยวเจ็ดร้อย อืม รูปแบบเกมก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ถามว่าสนุกไหมก็ยังยังหาจุดสนุกไม่ได้เพราะว่าเกม Tower Defense ส่วนใหญ่อะมันจะเนิบๆช่วงแรกครับ ยังต้องเล่นไปสักพักอะว่ามันมีโหมดไหนให้เล่นสนุกสนุกไหมโหมดอ่าอินไอโหมดแบบ Challenge โหมดอะไรพวกเนี้ย มันถึงจะเจอจุดสนุกครับ ตอนนี้ผมก็ยังยังยังโอเคแบบ ถือว่ามาโชว์แบบอ่ากราฟิกนะครับ รูปแบบการเล่นนะครับ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ เกมไม่นานเกมไวอยู่นะครับ เออ มี speed ป่ะ ไม่ได้มองเลย Setting มี speed ป่ะ อ่า ไม่มี ไม่มี speed อะไรใดๆนะครับ อ่ะถ้าวางคิดว่าตรงนี้ แต่ถ้าวางอย่างนั้นมันก็ ถ้ามีตัวมาตีตรงนี้ก็จบเลยนะ ถ้ามีตัวมาตีฝั่งเนี้ย เพราะคิดว่าฝั่งนู้นตีไม่ถึง ใช่ไหม อ๋อตีถึงตีถึงตีถึงได้อยู่ได้อยู่ วงใหญ่อยู่ วงไม่แย่ อืม ประตูยังไม่โผล่ โอเค <coughs> เว็บสี่ประตูน่าจะโผล่นะ เว็บสาม เว็บสี่ นี่ไง เว็บสี่ประตูโผล่จริงด้วย ศัตรูมี <laughs> มี มีจำนวนสาม ติดลบสาม ติดลบสอง ติดลบสาม ศัตรูมีติดลบสาม สรุปมีกี่ตัวเนี่ย โอ้ยมาเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ยถ้าเกมนี้มีตัวละครตี Full เอ โอ อี ก็โหดเลยเนี่ย เพราะรูปแบบการโจมตีรูปแบบการเดินทางมันมันเดินทางมามั่วซั่วมั่วตัวตัวเหลงไปหมดเลยอะ ถ้ามีตัวไหนโจมตีเป็น เอ โอ อี นี่คือน่าจะดีนะ ที่ ไหนคิดดูว่าโจมตีเป็นแบบไหน มันไม่บอกว่าการโจมตีเป็นแบบไหน มาแล้ว มา มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว เว็บสิบ เร็ว โอเค ประมาณนี้ ไปบอสมา โอ้เขาให้ โอ้เลือดสี่พัน จบแหละ ก็จะประมาณนี้ ไป ลองกลับไปดูล็อบบี้ดีกว่าว่ามีอะไรให้เล่นอีก โหลดนานไหมล็อบบี้
Deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still
จุดสนุกอะมันต้องเล่นกับเพื่อนได้อะ เล่นกับเพื่อนได้ ลงกับเพื่อนได้ มันถึงจะเจอจุดสนุก ตามแชมเบอร์ นี่มีอะไร challenge challenge อ่ะ เกียรติแมท คืออะไร weekly daily
You got a mind, but even that could change.
stage lock อ๋อ ต้องไปลงด่านก่อน
Batter in your brain, that's why I say,
stage lock ล็อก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 หมดเลย เฮ้ย นี่ นี่ลงได้ weekly
just might make a change. Rearrange
แพ็คห้า
to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 I never answer to no, man, I still go.
อืม นี่ลง challenge <coughs> Weekly จะลงยากไหม ถ้าลง ถ้าผมลงได้นี่คือง่ายเลยนะ เป็นถึงระดับ Weekly ไอ้ Challenge ลองลองดู กดนี่ดีกว่า ง่ายกว่า ประตูเว็บสี่มาแล้ว โอเค เอาอยู่ เอาอยู่ ชิวชิวอืม อันเดียว support มาช่วยหน่อย support มาช่วยหน่อย wave เจ็ด up ครบหมด อืม ที่รวมอัพขั้นนี้ก็พอ มันใช้ดีนะ เดี๋ยวถ้ากระโดด อัพสุดแม่งไม่ดีอ่ะ อัพสุดมันกระโดดลงหัวเสียเวลามากเลยอ่ะ เนี่ย ตึ๊ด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  แล้วก็ต่อยต่อ เห็นปะ เออ เดี๋ยวอัพสุดนะ นะครับนี่ โดด ตึม เออ รอก่อน รอก่อน นี่ดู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  เดี๋ยวดูเขากระโดด ปึ๊บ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  แล้วก็ เนี่ย มันยืนนิ่งอ่ะ เห็นปะ ตึม ตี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  ไหวไหมเวฟสิบ เอ้ย แค่นี้เองเหรอ กูได้ของมาเต็มเลยอะไรก็ไม่รู้ บอกตรงนี้เลยว่าไม่รู้ให้อะไรมาบ้างนะครับ เฮ้ย challenge ประจำสัปดาห์ผมลงผ่านแล้ว ง่ายดีจังเลยนะ ผมว่าต้องปรับแน่นอน เพราะว่า challenge ประจำสัปดาห์มันควรจะยากกว่านี้นะครับ หรือว่าตัวละครเราเก่งวะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ยังไงใครที่มาดูคลิปนี้แล้วแบบ เอ้ยพี่ผมลง challenge ไม่ได้ง่ายแบบพี่นะ อะไรเงี้ย ก็ ก็มา มาแจ้งหน่อยนะ แต่คนที่ได้ test น่าจะมีไม่เยอะนะ โอเค ก็ได้เลเวลสามนะครับ ก็เล่นมาสักระยะหนึ่งนะครับ เออ เล่นมาสักระยะหนึ่งทาร์ดดีโล นี่ อ๋อ ไอ้ลูกกลมๆนี่คือทาร์ดเหรอ ผมมียี่สิบ ทาร์ดอินเด็กซ์ มีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้เนี่ยข้างๆ อ่า บัฟลุงมีโอกาสศูนย์ โอ้โห ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง เอ่อ สุ่ม ปั๊บ อันนี้กาก ปั๊บ ไอ้สีม่วงกอริลล่าเหรอ คืออะไรอ่ะ อ่า บวกเลือดห้าสิบแต่เดินช้า ถึกเหรอ ไม่เอา เอา assassin ดีกว่าไหม มันดีไหมวะ บวกเลือด บวกเลือดห้าสิบเลยนะ แต่ speed ช้าลง มีตั้งสิบแปดโล เอาเหลืองแล้วกัน อ่ะเหี้ยพูดปุ๊บมาปั๊บ อ่า บวกเหลืองไม่มีลบนะครับ มีแต่บวกบวกบวก เอาไว้ใช้ก่อน เอาไว้ใช้ก่อน ดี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  แล้วก็นี่ตัวหนึ่ง เมงู โป๊ะ นี่อะไรอ่ะ assassin อ่ะ เอามาก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าผมว่าตัวนี้ไม่ดีนะ ตัวนี้ไม่ได้เก่งนะครับ ตัว ตัวแจกฟรีมักจะไม่เก่งนะครับ ตัวแจกฟรี โอเค ก็ตอนนี้ตู้ อุ้ย ตู้เปลี่ยนน่ารักจังเลยอ่ะ ตัวละครมีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย ไออิน โอ้ย มีน้องชาด้วย มีไอซ์ด้วย มีไอดอลก็มี ว้าว ตัวละครโอเคอยู่นะ จะไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ย ดูหน้าตาแล้ว เหมือนมันเอาตัวละครจากอนิเมะแวนการ์ดมาเลยอะ เปลี่ยนระบบใหม่ แต่เอาตัวละครโมเดลทั้งรุ่นมาวางไว้เลยอะ ความรู้สึก ก็น่าจะประมาณนี้ อูริว อูริวเก่งปะเนี่ย อูคิโอล่า สักหน่อยไป ก่อนปิดคลิป โอ้โห อีกสองที่ก่อนปิดคลิป รีเจน โอ้โห ไม่มีอะไรเลย โอเค เกลือตรงปก เกมดีๆอย่างนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้มันจะมีอะไรที่ทำให้น้องตัดสินใจได้ เฮ้ย มีระบบ raid ว่ะ ลงได้ไหม ต้องผ่านด่านก่อน โอเค ต้องผ่านไอ้มุนโด stage หก Ascent เอาตัวซ้ำมาอัพได้ด้วย โอ้โห เอ วี ชัดๆ นี่อะไรอ่ะ เศษ คืออะไรอ่ะ เศษ เศษ shop อ๋อ ต้องผ่านไอ้นี่ ต้องผ่าน story ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นดูคร่าวๆนะครับว่า เจ็ดพันห้าร้อย ซื้อได้ห้าเม็ด ผมมีตังค์อยู่ สามหมื่น เยอะไหมวะเนี่ย ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน อ่ะ อันนี้คือ อ๋อ เนี่ย เลเวล ห้า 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 โอ้ แจก reroll อยู่ตรงนี้ gem เอ้ย แจกเยอะอยู่นะ gem อ่ะ เฮ้ย gem ฟาร์มไม่ยากนะ เนี่ย เนี่ย level up ก็แจก แจก แจกเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นรีวิวเกมใหม่เปิดวันที่ สามสิบ นี้นะครับ นะ ถ้าไม่เลื่อนนะ ยังไงก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าไปละ บ๊ายบาย